When I got you into my I will never let you stay and mess up in my head. Only one thing I want, only one that makes me beg for all the night until the dawn. There's no limit for me, there's no need to go. And I get always what I want. There's no sense to God, there's no place to hide. And I get always what I want, so don't be afraid when I got you into my hands. Get always what I want, what I want to get. And I get always what I want.
โอเค สวัสดีครับผมอยู่กับผมนะครับแชมป์ PABA กับช่อง PABA Channel กับการมาวิเคราะห์ตัวละครในซีซั่นเก้าที่ทุกท่านรอคอยอย่างตัวละครที่ชื่อว่า Astrid กันเลยครับผม ในส่วนของ Astrid ใน อี พี สอง หรือ Part สอง กันเลย ซึ่งความเดิมตอนที่แล้วใน อี พี ที่ หนึ่ง ถ้าใครยังไม่ดูก็สามารถย้อนกลับไปดูได้นะฮะ ซึ่งเราคุยกันถึงเรื่องอะไร เรื่องของ Damage Dealer ต้นเกม ไม่ว่าจะเป็น Jungle Mid Lane แล้วก็ Roaming ซึ่ง Astrid เนี่ยจัดว่าเป็นตัวละครที่เหมาะสมในการโรมมิ่งมาก ๆ และเป็นตัว Open Fight ก็คือการพุ่งเข้าไปโจมตีจนเลือดตัวเองเหลือน้อย แล้วก็กด ulti เพื่อสร้าง damage นะครับจากเลือดที่เสียไป โอเคครับผมตอนนั้นเป็นฝ่ายของโรมมิ่งแต่ Astrid มีข้อเสียนะครับหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ damage ที่น้อย invade ยาก การสร้าง ซี ซี ที่มีข้อจำกัดนะครับเป็นการสร้าง ซี ซี แบบเดียวๆ ไม่ได้เป็นหมู่คณะอะไรประมาณนี้นะฮะและมีข้อเสียข้อหนึ่งที่ผมไม่ได้พูดใน อี พี ที่ หนึ่ง ก็คือ Astrid เป็นตัวละครที่ใช้ mana เยอะมากๆนะครับซึ่งต่อมาเนี่ยในปลายซีซั่นห้าจนจะขึ้นซีซั่นหกเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงตัวละครอย่าง Astrid เกิดขึ้นครับ เพราะอะไรเพราะว่าในซีซั่นห้าเนี่ยไม่ประสบผลสำเร็จ ซึ่งเราจะมาพูดว่าการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้เนี่ยมีผลให้บทบาทและหน้าที่ของ Astrid เปลี่ยนไปอย่างไรครับผม พอทราบนะครับว่า Astrid เข้ามาครั้งแรกตอนซีซั่นห้าก็เกิดความล้มเหลว ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความนิยม แล้วก็ในเรื่องของการนำมาเล่นการออกของที่ผิดการเล่นผิดตำแหน่ง จนมาถึงช่วงของกลางซีซั่นห้าหรือเดือนมกราคมปี สองพันสิบแปด มีการเปิดเผยของทางเว็บไซต์ไต้หวันในเรื่องของการร่าง skin ใหม่ของ Astrid ขึ้นมา ซึ่งใช้ชื่อว่า skin Home Runner ซึ่งมีต้นแบบของโมเดลมาจากกีฬาเบสบอล มีการออกแบบทั้ง สี่ รูปแบบแต่แบบสุดท้ายก็คือแบบที่เราเห็นในปัจจุบันนั่นเอง ส่วนข้อมูลที่ให้ความสำคัญเนี่ยก็คือให้ความสำคัญกับสัญลักษณ์ตัว A ของหมวก ซึ่งย่อมาจากชื่อของ Astrid ส่วนเบอร์ข้างหลังเนี่ยโมเดลสุดท้ายนะครับจะเป็นเบอร์ สี่สิบ ซึ่งเบอร์ สี่สิบ คือเบอร์ของนักกีฬาเบสบอลที่มีชื่อเสียงของไต้หวันอย่างหวังจิ้นหมินนั่นเอง แต่ตอนล่างเนี่ยเป็นเบอร์ สี่สิบสี่ ผมสันนิษฐานว่า สี่สิบสี่ เนี่ยน่าจะมา สี่ ตัวท้ายเนี่ยน่าจะมาจากสัญลักษณ์ตัว A มันอาจจะมาจาก สี่สิบ บวก A ก็คือ สี่สิบสี่ แต่โมเดลสุดท้ายก็ยังยึด สี่สิบ นะครับ สิ่งที่เขาให้ความสำคัญในเรื่องของข้อมูลก็คือไม้เบสบอลของ Astrid นะครับ ในส่วนของข้อมูลของอาวุธของ Astrid ไม้เบสบอลเนี้ยชื่อว่า Super Home Run แต่ถ้าดูดีๆแล้วเนี่ยมันมีคำว่า base เอ ดี ซึ่งคำว่า base เอ ดี เขาไม่ได้อธิบายลงในข้อมูลของเว็บไซต์นะ แต่ความเป็นไปได้ของคำว่า เอ ดี เนี่ยมันอาจจะย่อมาจาก Astrid เพราะว่า Astrid สะกดยังไง A S T R I D มันขึ้นต้นด้วยตัว A แล้วลงท้ายด้วยตัว D มันอาจจะเป็นชื่อของ Astrid ก็ได้ แต่สิ่งที่ผมสงสัยแล้วก็สังเกตจริงๆว่า เอ๊ะ ถ้ามันเป็นชื่อของตัวละครจริง ทำไมมันไม่ใส่ไว้ที่หลังเสื้อ เพราะปกติถ้าเราเป็นชื่อเราน่าจะเป็นแบบ Astrid เอ ดี น่าจะไปติดอยู่ที่หลังเสื้อ ทำไมต้องมาใส่ที่ My Baseball แล้วผมไปดูคำว่า best นะครับ best คือแปลว่าดีที่สุด ถ้า Astrid ดีที่สุดใน ROV มันเป็นไปได้เหรอนะครับ มัน nonsense หรือเปล่า เพราะว่า Astrid มันมีตัวเดียวในเกม ROV อย่างผมเนี่ย เออผมสอบได้ที่หนึ่งของห้อง ซึ่งผมมีคนเดียวในห้องอย่างเงี้ย มันไม่ make sense นะครับ ถ้ามันเป็นคำว่า best fighter best assassin อย่างเงี้ย ในเกม ROV มี assassin หลายตัว ถ้า best ก็คือดีที่สุด คุณดีที่สุด เป็น assassin ที่ดีที่สุด หรือเป็น fighter ที่ดีที่สุด เป็น mage ที่ดีที่สุดอย่างเงี้ย มันถึง make sense แต่ถ้าเป็น best Astrid อย่างเงี้ย มันไม่ make sense แต่คำว่า เอ ดี เนี่ยในเกม MOBA มันย่อมาจาก Attack Damage หรือพลังโจมตี ซึ่งมันไปสอดคล้องกับอาวุธที่ถืออยู่นะครับ พลังโจมตีก็คืออาวุธนะครับ อาวุธที่ถืออยู่เป็น Base เอ ดี หรือมันมีความเป็นไปได้ไหมว่า Astrid เนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงในซีซั่นหกเกี่ยวกับ เอ ดี นะครับ ซึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ย skin นี้เนี่ยเข้ามาเดือนมิถุนายน แต่มีการปรับ patch ในเดือนเมษายนปี สองพันสิบแปด นะฮะ ซึ่งการปรับ patch นั้นมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราจะไปคุยกันครับผม เรามาเริ่มในส่วนของการอัพ patch ในวันที่ สาม เมษายน ปี สองพันสิบแปด หรือต้นซีซั่นหกกันเลยครับ ซึ่ง skill แรกที่ Astrid โดนก็คือ skill Passive ในเรื่องของโล่ดูดซับความเสียหาย หรือโล่สีขาวนั่นเอง ซึ่งเวอร์ชันเก่าเนี่ยก็คือ สี่ร้อยห้าสิบ บวกเลเวลฮีโร่คูณ เจ็ดสิบห้า ปรับเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ บวก หนึ่งจุดห้า คูณพลังโจมตีหรือคูณ เอ ดี นั่นเอง ซึ่งตอนนั้นมีการโอดครวญครับโห Astrid มันก็กากอยู่แล้ว มึงไปปรับให้อย่างงี้อย่างงี้ตัวละครใหม่ๆ มึงเอาให้เก่ง มึงอยากขาย blah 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 Astrid มันกากลง มันกากลงนะครับ แล้วก็มีในเรื่องของการเอา burn เวทออกไปหรือเผาเวทออกไปนั่นเอง ซึ่งเรามาดูจริงๆแล้วครับว่ามันแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนนะ เรามาดูที่เลเวลหนึ่งแล้วกัน เลเวลหนึ่งโล่ดูดซับความเสียหายอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ บวกเลเวลคูณ เจ็ดสิบห้า ถ้าเราเริ่มต้นเราเลเวลหนึ่งนะครับ ก็คือหนึ่งคูณเจ็ดสิบห้า ได้ เจ็ดสิบห้า ก็เป็น สี่ร้อยห้าสิบ บวก เจ็ดสิบห้า แต่เรามาดูในส่วนของเวอร์ชันที่ปรับแล้วนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ บวก หนึ่งจุดห้า เอ ดี ซึ่ง Astrid นะครับ มี base ของ เอ ดี อยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เมื่อสมมุติเราออก rune สัก rune โจมตีเป็น สามสิบ แล้วกัน ก็จะเป็น สองร้อย นะครับ เมื่อเราเอา สองร้อย มาคูณ หนึ่งจุดห้า เราลองแยกการคูณนะครับ เราเอา สองร้อย ไปคูณ หนึ่ง ก็คือ สองร้อย เอา สองร้อย ไปคูณ จุดห้า ก็คือ หนึ่งร้อย ถูกไหม ครึ่งหนึ่งของ สองร้อยก็เอา สองร้อย กับ หนึ่งร้อย มาบวกกันก็เป็น สามร้อย เมื่อเอา สามร้อย ไปบวกกับ หนึ่งร้อยห้าสิบ ก็เป็น สี่ร้อยห้าสิบ เพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนของต้นเกมเนี่ยเราจะมีโล่น้อยกว่าเวอร์ชันเก่าอยู่ เจ็ดสิบห้า แล้วก็เผาเวทหายไป โอเคครับ เราลองมาเปรียบเทียบในระยะยาวดีกว่าระหว่างเวอร์ชันเก่ากับเวอร์ชันใหม่ว่ามันมีความแตกต่างกันไหมระหว่างโล่ดูดซับความเสียหายทั้งสองเวอร์ชันนะครับ เรามาดูที่เลเวลสิบแล้วกันนะครับ ถ้าเป็นเวอร์ชันเก่า สี่ร้ ร้อยห้าสิบ นะครับ บวกเลเวลฮีโร่คูณ เจ็ดสิบห้า ถ้าเราเลเวลสิบ แล้วก็เอาสิบไปคูณ เจ็ดสิบห้า ได้ เจ็ดร้อยห้าสิบ นะครับ เมื่อนำเอา เจ็ดร้อยห้าสิบ มาบวกกับ สี่ร้อยห้าสิบ เป็นโล่ดูดซับความเสียหาย หนึ่งพันสองร้อย นะครับ ต่อมาเรามาดูในส่วนของเวอร์ชันใหม่ในการปรับ patch ในวันที่ สาม เมษายนนะ ก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบ บวก หนึ่งจุดห้า เอ ดี คราวนี้เราต้องมาไล่ตั้งแต่ เอ ดี ของตัวละครไปจนถึง เอ ดี ของไอเทมเนาะ โอเค เรามาเริ่มที่ Astrid มี base damage อยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะครับ แต่มันมีในเรื่องของ damage per level นะครับ คือ damage per level หมายความว่าถ้าเรา level up เนี่ย damage มันจะเพิ่มขึ้น บาง level มันจะขึ้น สิบสอง บาง level มันจะขึ้น สิบสาม เนื่องมาจากทศนิยม แต่ว่าในการบวกลบคูณหารเนี่ยมันไม่ได้เปิดเผยทศนิยม เพราะฉะนั้นผมตีคร่าวๆประมาณ สิบสอง per level แล้วกัน เพราะนั้นเอา สิบสอง เนี่ยไปคูณ สิบ นะครับ เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ เมื่อไปบวกกับ base หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ไปบวก rune สามสิบ ก็จะเป็น สามร้อยยี่สิบ สามร้อยยี่สิบ เนี่ยคือตัวละครเรานะฮะ แล้วเรามาดูจากไอเทมใน สิบ เลเวลเนี่ย ใน timing นี้เราอาจจะมี Soul Reaver แล้วกัน แล้วก็ Broken Spear ซึ่ง Soul Reaver ในซีซั่นหกนี่มี damage อยู่ เก้าสิบ ไปบวก Broken Spear หนึ่งร้อยสิบ เป็น สองร้อย เมื่อเรานำเอา สองร้อย ไปบวกกับในเรื่องของ เอ ดี ตัวละคร สามร้อยยี่สิบ นะครับ ก็จะเป็น ห้าร้อยยี่สิบ เราก็จะนำเอา ห้าร้อยยี่สิบ ไปคูณกับ หนึ่งจุดห้า ซึ่งผมจะทำการแยกคูณเนาะ เอา ห้าร้อยยี่สิบ ไปคูณ หนึ่ง ก่อนได้ ห้าร้อยยี่สิบ แล้วก็เอา ห้าร้อยยี่สิบ ไปคูณกับ ศูนย์จุดห้า ได้ทั้งหมด สองร้อยหกสิบ เมื่อนำเอา ห้าร้อยยี่สิบ ไปบวกกับ สองร้อยหกสิบ เป็น เจ็ดร้อยแปดสิบ พอเราได้ เจ็ดร้อยแปดสิบ แล้วก็ไปบวกกับ หนึ่งร้อยห้าสิบ เป็น เก้าร้อยสามสิบ นั่นเอง ซึ่งพอเราเทียบระหว่าง หนึ่งพันสองร้อย กับ เก้าร้อยสามสิบ ที่เลเวลสิบ เนี่ย เราจะพอทราบนะครับว่าโล่ดูดซับความเสียหายหรือ passive มันเหมือนมันโดน nerf ลงชัดเจนเลยนะครับที่ในระยะยาวนะฮะแล้วก็มีการเอาเรื่องของเผาเวทออกไป แล้วทุกคนก็จะบอกเอ้ยมึงเห็นไหมมันโดน nerf แล้วมึงเห็นไหมกูไม่เล่นอะไรเหี้ยแม่งเกมแม่งหลอกแดกไอ้เหี้ยอะไรอย่างเงี้ยบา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 นะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยความหมายของมันคืออะไร ผมจะลองเล่าคำว่า base เอ ดี ที่เราสงสัยในช่วงของเดือนมกราคมปี สองพันสิบแปด นะ base เอ ดี ถ้ามาจากคำว่า เอ ดี แล้ว base เนี่ย มันหมายถึงตัวคูณของ เอ ดี ที่มากขึ้นหรือเปล่า อันนี้คือการคาดการณ์นะครับ เพราะฉะนั้นถ้ามันเป็นอย่างที่ผมคิดนะฮะว่าตัวคูณ เอ ดี มันจะเพิ่มขึ้น สิ่งที่ Astrid จะเปลี่ยนไปก็คือ Damage Dealer ต้นเกมจะเปลี่ยนไปเป็นท้ายเกมทันที Damage Dealer ต้นเกมคือใครบ้าง Roaming Mid Lane แล้วก็ Jungle แต่ถ้าท้ายเกมคือตำแหน่งไหนครับผมให้ทายนะฮะ คือ Off Lane กับเลนมังกรใหญ่นั่นเอง ถ้าการคาดการณ์เราเป็นจริงนะครับว่าตัวละครตัวนี้จะเปลี่ยนไปเป็น Damage Dealer ท้ายเกม หรือตำแหน่ง Off Lane หรือ Lane Carry เนี่ย สิ่งที่โล่ขาวเนี่ยไปเจอก็คือ True Damage แน่นอน ศัตรูที่เราเจอจะเป็นตัวละครที่หยิบ Execute มา ซึ่ง Execute ก็คือ Skill Challenger ที่สร้างความเสียหายจริงถูกไหม แล้วก็ไหนจากตัวละครอย่างน้องแม็กที่เข้ามาช่วงนั้น แล้วก็ Wonder Woman แล้วก็ซานิสเนี่ยก็เป็นความเสียหายจริง ส่วนใหญ่ตัว trade lane ข้างๆเนี่ยมักจะถือความเสียหายจริงมานะครับ ถ้าเราวิเคราะห์แบบนี้เราจะรู้เลยนะครับว่าเขาจะพยายามที่จะโยกในส่วนของ Astrid ไปเล่นในส่วนของเลนข้าง เพราะฉะนั้นการที่เราจะไปเพิ่มอะไรที่มันมากเกินไป มันจำเป็นที่จะต้องตัดอะไรออก มันจึงตัด passive ออกที่ไม่ได้จำเป็นเลยสำหรับตัว Astrid ในการเอาไป trade lane ก็คือโล่ขาวนั่นเอง โล่ขาวจึงมีการถอดออกผมมองว่าไม่ได้ nerf นะ มีการแบบเอ้ยอะไรไม่จำเป็นก็ออกไป แล้วก็เอาสิ่งที่จำเป็นเข้ามานั่นเองคือการสลับนะครับผม ถ้าเราย้อนไปดูในส่วนของสมมติฐาน ซึ่งเราคาดการณ์ว่าตัวคูณ เอ ดี มันต้องมากขึ้นนะครับ มากพอจะทำให้ Astrid นะครับเปลี่ยนจาก Damage Dealer ต้นเกมไปเป็น Damage Dealer ท้ายเกมหมายความว่ายังไงนะครับ หมายความว่าในระยะยาว Astrid จะเก่งขึ้นเรื่อยๆ จึงทำให้ Astrid เปลี่ยนจากการเล่นตำแหน่งโรมมิ่งไปเป็นตำแหน่งเลนข้างนั่นเอง ซึ่งในเรื่องของการถอดโล่ขาวไปเนี่ยหลายๆ คนก็มองว่าเป็นการ nerf แต่ช่อง PABA Channel เป็นการมองว่าเอาสิ่งที่ไม่จำเป็นออกไปนั่นเอง เดี๋ยวเราไปดูในสกิลอื่นดีกว่าว่ามันจะสามารถที่จะไปตอบสมมติฐาน Base เอ ดี ได้หรือไม่นะครับ ก็เราไปดูที่สกิล Spin Slash ในซีซั่นห้า มี base อยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ สองร้อย สองร้อยสี่สิบ สองร้อยแปดสิบ สามร้อยยี่สิบ และไปจบที่ สามร้อยหกสิบ นั่นเอง เรามาดูในการปรับ base สกิล Spin Slash ในซีซั่นหกครับ เริ่มต้นที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ สองร้อย สองร้อยห้าสิบ สามร้อย สามร้อยห้าสิบ สี่ร้อย นั่นเอง ถ้าเราเทียบในเรื่องของ base skill เราจะรู้ว่าต้นเกม base ของสกิลเบามากนะครับ เบากว่าเดิมเวอร์ชันซีซั่นห้าเนี่ยเริ่มต้นที่ หนึ่งร้อยหกสิบ แต่ซีซั่นหกนะครับเริ่มต้นที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ถ้าเราเห็นตรงนี้เนี่ยเราจะพอทราบนะครับว่า เอ๊ะ มันจะเปลี่ยนจาก Damage Dealer ต้นเกมไปเป็น Damage Dealer ท้ายเกมได้หรือไม่ ถ้าเราไล่ดูดีสกิลเนี่ยของซีซั่นหกจะเริ่มแรงตอนเลเวลสาม สองร้อยห้าสิบ สามร้อย สามร้อยสิบ สี่ร้อย จะสังเกตเนี่ยว่าท้ายเกมจะแรงกว่าซีซั่นเก่า แต่ตรงนี้เนี่ยยังไม่ใช่ประเด็นนะครับ ประเด็นมาอยู่ที่ค่า เอ ดี อีกแล้ว ซึ่งซีซั่นห้านะครับ มันจะบวกอยู่ ศูนย์จุดหก เอ ดี หรือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เอ ดี ก็คือโบนัส damage เรามาดูซีซั่นหกนะที่มีการปรับ มันเปลี่ยนจาก ศูนย์จุดหก เป็น หนึ่งจุดหนึ่ง หรือ หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ เอ ดี นั่นเอง ตรงนี้ชัดเจนมากเลยนะครับว่าสกิล Spin Slash เนี่ยมันสามารถแรงขึ้นในช่วงท้ายเกมมากๆนะครับ เราจะพอทราบแล้วนะครับว่ามันเป็นตัวการันตีแล้วนะครับว่า Damage Dealer ต้นเกมเนี่ยจะเปลี่ยนไปเป็นท้ายเกมหรือ Astrid เนี่ยจะเก่งมากขึ้นในส่วนของท้ายเกม เรามาดูในส่วนของ Ultimate Skill ซึ่งจะเป็นตัว confirm นะครับว่ามันเป็นจริงหรือไม่นะฮะซึ่งฟังก์ชันแรกนะครับคือการทำ damage ในซีซั่นห้าเนี่ยก็คือ ห้าร้อย เจ็ดร้อยห้าสิบ แล้วก็ หนึ่งพัน บวก หนึ่งจุดสอง เอ ดี หรือ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอ ดี ปรับเปลี่ยนเป็น base น้อยลงก็คือ สี่ร้อย หกร้อย และ แปดร้อย แต่เรามาดูจุดนี้นะครับให้เราขีดเส้นใต้ไว้เลยนะครับบวก สองจุดศูนย์ เอ ดี นะครับผมหมายความว่ายังไง หมายความว่าบวกมาถึง สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เอ ดี นั่นเอง ซึ่งถ้าเราทำของพลังโจมตีแรงๆเนี่ยก็จะทำให้ Astrid เนี่ยมันโจมตีแรงขึ้นนะครับตอบโจทย์แล้ว แต่ส่วนที่มันเอาเอฟเฟกต์ออกไปในเรื่องของลดความเร็วการเคลื่อนที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ลงกลายมาเป็น passive เด้ง ตรงนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าเปลี่ยนเพราะอะไร แต่สิ่งที่ผมรู้เลยก็คือการลดเอฟเฟกต์ความเร็วลงเนี่ยมันเป็นการบ่งชี้นะครับว่า Astrid ไม่ใช่ตัวเปิดตัวแรกอีกต่อไป มันไม่ใช่ตัวสร้างจังหวะ ก็คือ Roaming เป็นตัวสร้างจังหวะแต่ Astrid เป็นตัวเก็บกวาดเอามาดูในส่วนของฟังก์ชันที่ สาม ของ Ultimate Skill นะครับในซีซั่นห้าเนี่ยก็คือจะมีความรุนแรงมากขึ้นครับถ้าเลือดของ Astrid หายไปยิ่งเยอะยิ่งแรงถูกไหมแต่พอซีซั่นหกนะครับเขาเปลี่ยนให้กลายเป็น สิบหกเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี ศัตรูที่เสียไปจะเป็นความเสียหายจริง ตรงนี้ถ้าเราเทียบกันจริงๆ เราจะพอทราบนะครับว่า Astrid จะเปลี่ยนบทบาทและหน้าที่ ถ้าเป็น Damage Dealer ต้นเกมอย่าง Roaming นะครับ เราจะเข้าไปเปิดหรือตัวเปิด fight หรือตัวเข้า fight ลำดับที่หนึ่งเนี่ยทำให้เราเลือดลดน้อยๆ แล้วก็ฟาด ulti ไปเราจะแรง แต่ตอนนี้เปลี่ยนแล้วนะครับ ก็คือถ้าเราเลือดเยอะกว่าศัตรูเราจะสร้างความเสียหายจริง ตรงนี้มันบ่งบอกถึง timing ครับว่า Astrid เนี่ยจะเป็นตัวเข้า fight ลำดับที่ สอง หรือตำแหน่งที่เรียกว่า off lane หรือ lane carry มากกว่านะครับ ก็คือตัวเก็บกวาดนั่นเองนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่า skill ไหนดีกว่ากัน ผมบอกเลยว่าน่าจะเป็น สิบหกเปอร์เซ็นต์ ของพลังชีวิตที่เสียไปเป็นความเสียหายจริง เพราะนั้นช่วงท้ายๆเกมเนี่ยศัตรูที่ทำเกราะมาเยอะๆก็โดน Astrid ฟาดแรงเช่นกันนะครับ แต่เพียงแต่ว่า timing เนี่ยถ้าคุณเล่นไม่เป็นเนี่ยคุณเข้าไปเปิดก่อนเนี่ยคุณจะไม่สามารถสร้างฟังก์ชันนี้ได้ ฟังก์ชันที่สี่เนี่ยก็คือการ stun ถูกไหมในซีซั่นห้า แต่ในการสร้าง stun เนี่ยของซีซั่นหกเนี่ยจะไม่สามารถเกิดพร้อมกับการสร้างความเสียหายจริงได้ มันจะเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง การสร้างฟังก์ชัน stun เนี่ยก็คือถ้าเลือดเราน้อยเนี่ยมันก็จะเกิดการ stun แต่ไม่สร้างความเสียหายจริง เพราะฉะนั้นเนี่ยฟังก์ชันที่ สาม กับ สี่เนี่ยต้องระมัดระวังนะครับในการเข้า fight ถ้าเราเข้าไปเปิด fight แล้วเราเลือดน้อยเนี่ยเราจะกลายเป็น stun แต่ถ้าเราเข้าไปในจังหวะที่ สอง จะเป็นการสร้างความเสียหายจริง เพราะฉะนั้นนะครับมันบ่งบอกถึง timing ของ Astrid อย่างชัดเจนนะครับว่า Astrid เนี่ยเป็นตัวละครที่ต้องปั้นในเรื่องของ เอ ดี นะครับผมพอผมทราบในเรื่องของข้อมูลต่างๆนานาแล้วในซีซั่นหกผมทำการทดลองถึง เจ็ด วัน โดยผมเล่น Astrid นะครับใน สาม รูปแบบนะ ก็คือ หนึ่ง ในรูปแบบของ Pure Damage หมายความว่าผมออก Soul Reaver ออกรองเท้าออก Broken ออก Omni Arm ออก f e r l e n ทู แล้วก็ในเรื่องของ Semi Tank ห้าสิบ ห้าสิบ Semi Tank ห้าสิบ ห้าสิบ หมายความว่ายังไง ผมออกเกราะไฟออก Broken ออก Omni Arm ออก f e r l e n ทู แล้วก็ในส่วนของ Semi Tank หกสิบ สี่สิบ เหลืออัตราส่วน สามส่วนสอง ออกในส่วนของ Damage สองชิ้นก็คือ Mantle of Ra แล้วก็ในส่วนของ f e r l e n Tooth ไปทดสอบอยู่ สาม รูปแบบ สิ่งที่ผมคาดหวังคือ Astrid จะเก่งมากใน Pure Damage กับ Semi Tank ห้าสิบ ห้าสิบ แต่ปรากฏว่าสิ่งที่ผมเข้าใจก็คือผิดหมดเลยนะผมไปเล่นเนี่ยรู้สึกว่ามันเก่งนะ แต่มันก็ไม่สามารถที่จะชนะได้ในบางเกมเพราะอะไรนะครับ เพราะธรรมชาติของคนเล่น ถ้าเรา solo rank เนี่ยบางทีเราต้องเข้า fight ลำดับที่ หนึ่ง เราเลือกไม่ได้หรอกครับที่จะต้องเข้า fight ลำดับที่ สอง บางทีเพื่อนเราแบบเออไม่ยอมเปิดสักทีเราก็ต้องเปิดอย่างเงี้ยด้วยความเข้าใจที่ว่า Astrid มันเป็นแทงอ่ะเราต้องเข้าไปเปิดอะไรประมาณเนี้ยจึงทำให้ตอนนั้นเซต item pure damage กับ semi tank ห้าสิบ ห้าสิบเนี่ยมันไม่ประสบผลสำเร็จเลยนะครับอีกอย่างนะครับ Astrid เนี่ยมีข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือ Animation Skill ช้ามาก ในส่วนของท่าสองเนี่ยพุ่งไปแล้วเนี่ยการตีธรรมดาครั้งต่อไปเนี่ยการทำ Omni Arm ไม่คุ้มเลยนะครับเพราะมันไม่สามารถที่จะฟาดดาบดาบมันหนักนั่นเองกว่าจะฟาดได้ และอีกอย่างหนึ่งที่เป็นจุดสำคัญก็คือการเล่น Pure Damage เนี่ยคุณต้องเข้าป่า พอเข้าป่าเนี่ย damage ในส่วนของ base damage ในท่า Spin Slash เนี่ยก็ยังไม่ได้แรงพอนะครับทำให้มันฟาร์มช้า แต่พอมาเล่นในส่วนของ semi tank เนี่ยสิ่งที่เจอก็คือถ้าเราไปยืนเลนแล้วเราทำของ damage เยอะเนี่ยปรากฏว่ามันใช้ mana ไม่พอ จึงทำให้มีไอเทมชิ้นหนึ่งที่ผมสร้างขึ้นมาในซีซั่นหกก็คือ The Aegis The Aegis จึงเป็น key item ในซีซั่นหกของผมครับ เพราะว่ามันเพิ่มในส่วนของเพิ่ม mana เข้ามาลด cooldown ตอนนั้นผมจึง weight ไปในเรื่องของการสร้าง semi tank หกสิบ สี่สิบ หรือ semi tank สามส่วนสองก็คือผมจะออกก่อไฟ รองเท้ากันสถานะ แล้วก็ The Aegis แล้วก็ Medallion of Troy แล้วผมเลือกชิ้น damage อีกชิ้นหนึ่งที่เป็นเป้งๆเลย ก็คือดาบ สองร้อย หรือ f e r e n t u s และตบด้วยหมัดนะครับ หรือไม่ก็เป็นไอเทมตามสถานการณ์ไป ไอเทมชุดนั้นก็เลยเป็นไอเทมที่ smooth มากๆ ซึ่งใครก็สามารถเล่นได้ ไม่ว่าคุณจะเป็นสถานการณ์ คุณต้องเป็นตัว Open Fight ลำดับที่ หนึ่ง หรือลำดับที่ สอง คุณก็สามารถที่จะสร้าง damage ได้อย่างต่อเนื่องนั่นเอง จึงเป็นเหตุผล แต่ว่าในซีซั่นเก้ามีการปรับเปลี่ยนแน่นอน ขอขอบคุณที่ฟังในส่วนของ อี พี สอง และ part สองนะครับ ซึ่งต่อไปคลิปต่อไปก็จะเป็นคลิป final หรือคลิปสุดท้ายของ Astrid ที่เป็นร่างสุดยอดนะครับ ก็คือในซีซั่นเก้าก็อย่าลืมติดตามกันนะครับ เร็วๆนี้ก็ขอขอบคุณมากนะครับที่รับชมมาเป็นเวลานานขอขอบคุณครับ
You know it's what I want, so don't be afraid when I got you into my hands. You know it's what I want, what I want to get.